เป็นไงบ้างวันนี้ญาติโยม เป็นไงบ้างวันนี้ญาติโยมรู้สึกตัวกันดีหรือเปล่า ปรมาจารย์ที่ ชวนเราเจริญสติปัฏฐาน ก็ไม่พ้นหลวงปู่เทียนจิตโพหรือหลวงพ่อคำเขียน จะมีครูบาอาจารย์อีกหลายท่านนะ โดยเฉพาะหลวงปู่เทียนเนี่ยท่าน สื่อให้ปัญญาชนได้ รู้ธรรม นะ ในยุคที่ ก่อนพ.ศ. 2531 31 นะที่หลวงปู่เทียน ได้ มรณภาพหรือคืนสู่ธรรมชาติ ละสังขาร ท่านก็จะ กระตือรือร้น ในการที่จะสื่อให้คนเข้าใจว่าการปฏิบัติธรรม มันจะทำไปถึงตรงไหนจุดไหนที่เรียกว่า มีพัฒนาการ ทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าเรา ได้รับผลได้รับอานิสงส์ของการปฏิบัติธรรม หลวงพ่อเทียนท่านก็ฉลาด ในการสื่อ ก็ได้สื่อล้อไปแล้วสองเรื่องคือเรื่องของการอยู่ในห้องแล้วก็ผลัก ประตูบ้างหน้าต่างบ้างคลำนั่นคลำนี่คลำโน่นบ้างสื่อเป็นธรรมะ เรื่องที่สอนก็คือ สมถกรรมฐานกับวิปัสสนากรรมฐาน ที่สื่อโยนก้อนหินใส่ฝาได้ดูป่ะ ก็โยน โคลนดินเหนียวใส่ฝา ท่านเปรียบเทียบกับเรื่องของ สมถกรรมฐานกับวิปัสสนากรรมฐานอย่างนั้นนะ อันนี้มาเรื่อง ที่สามก็คือเรื่องของกุญแจ วันนี้ก็จะล้อเรื่องกุญแจ ท่านบอกว่าเวลาปฏิบัติธรรมเนี่ยนะก็ให้ปฏิบัติไปเรื่อยๆ เหมือนกับเรามีลูกกุญแจ มีแม่กุญแจ ก็เรียกมีกายมีใจแล้วก็มีสติสัมปชัญญะสติปัฏฐานกลับมารู้สึกตัวนะ คราวนี้ก็ให้ทำไปเรื่อยๆ ดูกายไปเรื่อยๆเดี๋ยวสติมันโตขึ้นมาก็จะไปเห็นความคิด เห็นอาการของจิตอย่างนั้นนะ ท่านก็สื่อไว้ว่า ให้ทำไปเรื่อยๆ ไม่ต้องท้อแท้ไม่ต้องเบื่อหน่าย ให้รู้สึกตัวไปเรื่อยๆ และเดี๋ยวเราจะได้เห็น ปรากฏการณ์ ที่มันเกิดขึ้นกับจิตใจของเราตรงนี้ ท่านเคยเปรียบเทียบอย่างนี้นะเหมือนกุญแจดอกหนึ่ง กับแม่กุญแจลูกหนึ่งเนี่ย ชุดเดียวกันเนี่ยนะ การที่ฝึกให้ใจมีสติอยู่กับกายเนี่ย ก็เหมือนกับเริ่มได้ สูตรปฏิบัติใช่ไหม กายใจของเราเนี่ย ก็เปรียบเหมือนกับมันมีอยู่แล้ว ก็เหมือนกับแม่กุญแจดอกเนี้ยแล้วก็ลูกกุญแจเหมือนกับสติ ปัญญาของเรา คราวนี้เราเอามาผสมกันคือรู้สึกตัวใช่ไหม ที่กาย ที่ใจของเราโดยเฉพาะที่กายก่อน หลวงพ่อเขียนบอกอย่าเพิ่งไปยุ่งกับจิตคิดนะ ให้ออกมาจากจิตคิดแล้วมาอยู่กับกายให้ได้ซะก่อน เฮ้แต่ละวันแต่วันเราก็ฝึกหัดไป เรื่อยๆนะ ฝึกหัดไปลองไขดูเปิดออกไหมอ้าวไม่ออกเว้ย ทำไงล่ะทีเนี้ยไม่ออก เฮ้ยก็ต้องเอาใหม่เว้ยฝึกไขอีก รู้สึกตัวเดินจงกรมสร้างจังหวะไป ไขไปจนมันเข้าร่องของมันนะคลิกขึ้นมาเงี้ย เฮ้ย โอ้ มันใช้ได้ มันใช้ได้ชีวิตเรามันใช้ได้ เปิดได้ปิดได้ นะ หลวงพ่อเขียนบอกโอ้ เปิด ให้สติปัญญามันเปิดออกมา เห็นไหม ปิดเข้าไป เวลามีความทุกข์มีอกุศลมี บาปมีกรรมอะไรก็ปิดลงไป ความไม่ทุกข์มันก็มีหลวงพ่อว่าอย่างนี้นะ เนี่ย หลวงพ่อเทียนท่านก็เข้าใจนะโอ้ พอคลิกปั๊บเนี่ยมันก็อ๋อแหละตรงนี้ ก็เลยวิปัสสนาญาณก็จะเลยเติบโตตรงนี้แหละพอจิตเรา เป๊ะเข้าล็อกเข้าร่องเข้ารอยของมรรคของผล เมื่อไหร่ไม่รู้นะก็ต้องฝึกหัดไขกุญแจต่อไป ฝึกให้มีสติ ตัวนี้มัน กุญแจเนี่ยตัวนี้ก็เปรียบเหมือนสติมันไขได้ทุกเรื่องแก้ไข เนี่ยคนมีสติชอบแก้ไขอ่ะคนจันไรชอบแก้ตัว ใช่ไหม โอ้มันใช้ได้จริงๆนะมันเจริญสติไปนะ อย่าย่อท้ออย่าท้อแท้อย่าเบื่อหน่าย ภาษาที่หลวงพ่อครูบาอาจารย์ท่านชอบใช้ก็คือ อย่าเบื่อหน่ายคำสั่งสอนอย่าขี้เกียจทำตามท่านว่างั้น ก็พวกเราก็ขยันกันดีอยู่เนาะ เจริญในธรรมนะ